มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ ต้องบอกว่ากลับมาอีกครั้งสำหรับกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่นะคะ อย่างยะลามาราธอนค่ะ เป็นกิจกรรมวิ่ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สาม แล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าสร้างสีสันให้กับพื้นที่ชายแดนใต้เป็นอย่างมากเลย ประชาชนเข้าร่วมกว่า ห้าพัน คนค่ะ กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งอย่างที่บอกไปสำหรับงานเดินวิ่งยะลามาราธอน สองพันยี่สิบสาม สร้างภาพลักษณ์เมือง โดยมีจุดปล่อยตัวแล้วก็เส้นชัยที่สวยงามนะคะ บริเวณถนนสุขยาง หน้าสนามช้างเผือก ต้อนรับนักวิ่งกว่า ห้าพัน คนจากทั่วประเทศ รวมทั้งชาวต่างชาติด้วยค่ะ โดยมีนายธีรุสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานกล่าวเปิดงาน ร่วมกับนายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลา เจ้าภาพหลักในการจัดกิจกรรม ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สาม วัตถุประสงค์ของการจัดงานนะคะ ก็เพื่อจัดตั้งกองทุนเพื่อพัฒนาด้านการศึกษาของเยาวชนในพื้นที่ และส่งเสริมให้ผู้ที่สนใจค่ะ รวมไปถึงพี่น้องประชาชนหันมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ตลอดจนกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยว ประชาสัมพันธ์ของดีเมืองยะลา เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีแก่ชาวยะลาด้วยค่ะ ซึ่งการวิ่งครั้งนี้นะคะ มีผู้สมัครเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น ห้าพันหกร้อยสามสิบเอ็ด คน เป็นนักวิ่งชายแล้วก็นักวิ่งหญิงคละกันไปนะคะ แบ่งการประเภท แบ่งประเภทของการวิ่งในครั้งนี้ค่ะ เป็นประเภทของมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ผู้เข้าร่วมแข่งขัน สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คน ฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร มีผู้เข้าร่วมแข่งขันค่ะ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง คน มินิมาราธอน สิบจุดห้า กิโลเมตร มีผู้เข้าแข่งขัน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด คน และฟันรัน ห้าจุดห้า กิโลเมตร ค่ะ มีผู้เข้าแข่งขัน สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คน ซึ่งก็เป็นชาวไทย ห้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด คน และชาวต่างชาติค่ะ แปดสิบสาม คน ร่วมปล่อยตัวตั้งแต่เวลา สามนาฬิกาไปจนถึง ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ตามระยะของการแข่งขันนั่นเองค่ะ
ทั้งนี้ค่ะตลอดเส้นทางของการแข่งขันนักวิ่งได้เห็นถึงความสวยงาม ความสะอาด ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ของจังหวัดยะลา ซึ่งขึ้นชื่อได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีผังเมืองที่สวยที่สุดในประเทศไทย ติดลำดับที่ ยี่สิบสาม ของโลก และก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวยะลาเป็นอย่างมากค่ะ นอกจากนี้นะคะ นักท่องเที่ยวค่ะ รวมไปถึงนักวิ่ง ยังได้พบกับจุดเช็คอินสตรีทอาร์ตค่ะ ที่ถูกออกแบบโดยศิลปินชาวยะลานะคะ ที่รังสรรค์ผลงานอย่างสวยงาม เพื่อต้อนรับและสร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม สร้างความประทับใจให้กับนักวิ่งตลอดจนไปถึงการสร้างสีสัน ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมเมืองยะลา และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จะมีเม็ดเงินหมุนเวียนกว่าหลายสิบล้านบาทอีกด้วยค่ะ